สวัสดีครับ โอ้ย ฝนตกครับ เสียงน้ำต้นภูครับพี่น้อง ดูครับ แห้งๆครับรอบนี้ บ่แม่นตกสั่งตกลาบ่น้อ ที่เบิดฝนแล้วบ่พี่น้อง คือตกแฮงคักแท้รอบนี้ ครับ นี่ครับผม สาเหตุที่ ยกร่องครับนี่ครับ ยกร่องแปลงบักสีดานะครับนี่ น้ำบ่ท่วมครับ ถึงสิอยู่ บน อ่า โนนนะครับ น้ำบ่ท่วม น้ำมาบ่ฮอดก็ช่างนะครับ แต่ว่าเวลาฝนตกน้ำมันสิ บ่ขังตรงโคนนะครับนี่ ถึง ถึงที่เรามันสิสูง น้ำบ่ท่วมก็ อย่าง อย่างถ้าเราบ่ยก ยกร่องนี่ก็สิเป็น เอ่อ น้ำก็สิขังโดนครับ แล้วก็สิเกิดเชื้อราครับ นี่ครับ อันนี้ดีครับเนี่ย ถือว่าคิดถูกอยู่ คิดถูกอยู่ครับพี่น้อง ครับ ผู้ใดที่กำลังคิดสิปลูกก็แนะนำครับ ยก ยกร่องจักหน่อยครับ ดีที่สุดนะครับ นี่ ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ฝนตก ฝนตก โอ้ เย็นสบาย ฝนครับ โอ้ ฟ้าก็ร้องนะครับเนาะ โอเคครับ ห่อบักสีดาต่อกัน นี่ครับ สวัสดีครับ